โอ้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับโอ้ ข้าวโรงเรียนนะครับนี่ครับ
ข้าวยี่สิบปีครับที่ห่างหายจากการเกี่ยวข้าว
ครู ครูครูเกษตร ครับ
หวยวันนี้วันที่สิบหก
<laughs> ครูเกษตรของเรา
ครับเลขที่ออกนะครับเก้าสองศูนย์นะครับ สองศูนย์สองเก้าสองแปด
โอ้นี่ข้าว อันนี้อันนี้อันนี้บ่อนี้เลี้ยงเลี้ยงปลาใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ ไอ สวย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 ครับ สวยงาม อ่า <laughs> เกี่ยวข้าวยุคใหม่ใส่แมสครับโอ้มาตรฐาน <laughs> โอ้ นี่ครับโอ้ ครูเกษตรของเราลุยเองเลยครับวันนี้ นี่ นี่แค่แปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งยัง ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว นี่
ใช่ไหมเหนื่อย
<laughs>